สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 19 พฤษภาคมปี 66 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้า 4 กับ 7 6 กับ 9 70 71 74 76 79 40 41 4 42 46 47 49 นะ 471 792 647 697 จับคู่ก็ 7997 6996 4774 7997 เนาะ ต่อไปบ่าย 3 กับ 6 4 กับ 7 30 31 32 34 36 37 60 62 63 66 69 369 471 704 แล้วก็ 360 เนาะ จับคู่ก็ 3663 4774 3443 6776 นะ 6 4 6 7 เช้าบ่ายมาเหมือนกันนะ ต่างกัน 3 กับ 9 เนาะ ก็ 793 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นเอานะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายนะคะ เลขมันมาตัวเดียวกันเนอะ379 467 ซื้อแค่นี้นี่เนาะ3ตัวนี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมลุ้น VIP กันเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ